มะพร้าวมันไม่ได้ เป็นคาราเมลเคียก็ได้
เอาเหมือนกัน
กินอะไรดีครับ
เอาเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็อีกที่หนึ่งครับที่เป็นช็อกโกแลต
โอ้
แดง
ไม่ไม่
ลาวาไข่เค็ม
แล้วอะไรเข้ม
ถ่ายรูปฉันได้หรือยังเธอ
อยากอยากอยาก
ที่เสิร์ฟว้าว
ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อยากขาด ซื้อมาใส่ค่ะใช้ช้อนไหนกินข้าวใช้ช้อนไหนกินซุป
อ่ะ Comel dia. Aku tak apa tu, Pak mu comel pun tak apa dah aku dah.
ยังไม่เคยดูใหม่ด้วยเธอ
หนึ่งหนึ่งกิฟนะอืม
อืม
เสร็จตัวละ
บอกแล้วนะว่ามันยังไง
อืมอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยอร่อย
นึกว่าจะมีไส้แบบเยิ้ม
เออนะใส่เยอะๆมาก เออกว่ากับอันนั้นนะ
อืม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  ไม่ต้องยิ้มนะ เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
ๆเอาเลยยังไม่พออีกเหรอ
ใช่